สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ PSV กับ โก อเฮด นะครับ เจ้าบ้าน PSV นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าเฮ็ดผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 8 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างโก อเฮดนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ ต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิงกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะเกมในลีก 6 เกมหลังสุดเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และเกมนี้โก อเฮด พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ต้องบอกว่าเบิ่งเป็นงานหนัก แน่นอนนะครับ เพราะเกมนี้ พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมจ่าฝูงของลีก ที่นอกจากในเรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมจะเบิ่งแกร่งกว่านะครับ ต้องบอกว่า ในเรื่องของฟอร์มภาพรวมกับเกมหลังในช่วง หลังนั้นก็ถ้าเทียบ กันเบิ่งจาก PSV นะครับเองพวกเขาก็ ประเทศผลงานได้เบิ่งโดดเด่นกว่า และเบิ่งคาดหวังได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนก็ ฟอร์มยังเบิ่งกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่อง อยู่หลาย เหตุให้เกมนี่เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้าน PSV นะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้สบายนะครับ ฟันธงครับ PSV นะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ